ผู้หญิงคนเนี้ยคือตัวแปรสำคัญ
เขาไม่ได้เป็นญาติอะไรกับทางฝั่งนู้นเลยนะพี่
เออ
แต่แดนนี่มันรักไงมันชอบไง
แบบขอจริงๆพี่แบบกราบเท้าก็ยอมพี่
มึงไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นหรอก
แต่ว่าถ้ากับเพื่อนกับคนนี้มันต้องทำอ่ะพี่
พี่บ๊อบมีอาหารไหมพี่
มีครับมี
ขอหน่อยพี่กระเป๋า
แป๊บนึงครับเขาน่าจะออกไป
589
วอแวร์ปะเนี่ย
ฮัลโหล
เรียกอะไร
ว่า
589พี่ขอ2 ชิ้น
ฮะ ครับ กูว่าพี่แวร์ปากแดงไม่ใช่ด้วยป่ะ สัตว์ กูว่าพี่กูไอ้เหี้ย
แจ็ค ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อไม่อยู่ครับไม่อยู่แป๊บนึงนะคุยธุระอยู่
มึงยอมไงกูถามมึงก่อน มึงอยากเจ็บตัวหรือไม่อยากเจ็บตัว
อันนี้คือเรื่องอะไรครับพี่ หมายถึงเจ็บตัวหรือไม่เจ็บตัวพี่
มึงจะสู้หรือว่ามึงจะยอมแต่โดยดี
ฮัลโหลครับพี่แจ็ค อ่ะ
ไม่
อ่ะขอมาอีกรอบได้ไหมครับพอดีเมื่อกี้ให้นี่มา เมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรมั้งนะครับ ยอมเดี๋ยว
อืม
อะไรเรา
อืม
แบบไม่ได้อยากสู้เลยอะครับเพราะว่าแบบพวกผมไม่ได้แบบ รู้เรื่องพวกเนี้ยครับ
แต่ อย่างที่มึงมาบอกตอนบ่ายอะว่าเขาคือ คนที่ไอ้แดนนี่เคยจีบใช่ไหม
ตั้งแต่สมัยเดนนี่เป็นตำรวจอะพี่
เออ พี่แจ๊คเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับพี่คือเรื่องเนี้ยครับคือผมเป็น คือไอเน่อะมันเข้ามาแล้วทีเนี้ยตอนนั้นแดนนี่กับอีกคนหนึ่งเขาเป็นตำรวจ แล้วทีนี้เขาแบบเน่มันอยู่กับผมเขาบอกว่าเนี่ย คนเนี้ยน่ารักดีอะอะไรประมาณเนี้ยตอนแรกครับแล้วหลังจากนั้นเน่ก็ไม่ได้อยู่กับผมไปอยู่ ST9 แล้วก็ไปจบที่ไดมอนด์เฮดหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้รู้เลยครับว่าความสัมพันธ์เขาเป็นขนาดไหนแต่ว่าตอนแรกๆที่มันเริ่มอะเหมือนแบบ เขาแค่เหมือนเริ่มต๊อกกันเฉยๆหรืออะไรเงี้ยพี่ประมาณนี้พี่ที่ผมรู้ตอนแรกเลย
อืม มึงฆ่าเขาให้กูหน่อยได้ปะ แล้วกูจะไม่ เรื่องเก่าๆของมึงอะกูจะเคลียร์ให้หมดเลยกูจะไม่ทำอะไรพวกมึงเลย มึงจะเลือก39คนไว้หรือว่า มึงจะเลือกหนึ่งคนและเสีย39คน
มันไม่มีทางอื่นจริงเหรอพี่ คือผมก็ไม่ได้อยากจะสู้อยู่แล้วอะ
ไม่มีวะ เพราะว่า
ตาบ๊อบลูกแกฮะ
กูให้ทางเลือกอื่นมึงไม่ได้เพราะว่ามันคือตัวแปรสำคัญ ผู้หญิงคนเนี้ย คือตัวแปรสำคัญ
เขาไม่ได้เป็นญาติอะไรกับทางฝั่งนู้นเลยนะพี่
เออ
แต่แดนนี่มันรักไงมันชอบไง
มันนานแล้วอ่ะพี่มันนานมากอ่ะ
เออ นั่นแหละ คนมันเคยเคยอ่ะ
แต่ว่าเน่มันไม่ได้เล่นด้วยนะพี่เน่มันมีแฟนอยู่แล้วนะ
มึงทำให้กูได้ไหมล่ะ กับ39คนที่เหลืออยู่รอดต่อไปและเคลียร์เรื่องทุกอย่างของมึงกับกู ทั้งหมด
อะไรทำอะไรสงสัยที่น้องทำอะไรอะ
ไอ้คอนมาครับผมเอองั้นผมขอเวลาแป๊บนึงครับ
มึงไปคุยกันก่อนเลย
ไม่มึง เอาเน่ไปไม่ได้
ใครเนี่ย ฮะ ใครวะพี่จก จก
แค่นี้อ่ะนี่ <laughs> เมื่อกี้เออ
ฮะเหรอ โอเค
ฮัลโหลครับพี่ พี่ครับ พี่ครับพี่ พูดตามปะ พูดตามไหม
ไม่นะ
โอเค โตพี่ครับ
พี่แจ็คพี่
น่าจะเหมือนเรานะ
โอเคพี่ พี่บ๊อบพี่พี่บ๊อบพี่
ว่า
มันไม่มีทางอื่นจริงๆเหรอพี่คือไอเน่มันไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะพี่
กูไม่ได้เป็นคนพูดเรื่องนี้แล้วใครเป็นคนพูดอ่ะ
หมายถึงอะไรพี่
เรื่องที่แบบอะไรเกี่ยวกับแดนนี่อะไรนะ
คือ คือ เอาอย่างนี้พี่เมื่อวานทากะมาหาผมเจอผมที่เลเบล
อืม
แล้วทีนี้ทากะถามหาผมกับเน่อะไรประมาณนี้
อืม
ใช่ผมก็เลยบอกแค่ว่าเนเน่อะมันไปเที่ยวมันยังไม่มาก็เลยทากะมันบอกว่าถ้าเน่มาให้ติดต่อมาหน่อยแล้วเหมือนประมาณว่าวันเนี้ย
อืม
ก็คือ ก่อนหน้ามี LGR มาถามหาผมเรื่องเนเน่ด้วย
อืม
ประมาณนี้พี่ แล้วพอวันเนี้ยน้องผมมันไปคุยก็แค่บอกว่าเนี่ยเน่อะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับTC เลยมันเหมือนแบบอารมณ์คน
กูรู้แหละมันประมาณ1
เจอสาวใหม่อะ
ปีที่แล้วแหละมันก็ถามว่ามันนานไหมมันก็นานแหละ
ใช่พี่มันเหมือนแบบ
เออแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้
มันเป็นการต้อกันอ่ะ
อืม
มันเป็นการต้อกันมากกว่าพี่ผมแบบมองตอนนั้นนะแต่ว่าที่เขาบอกว่าเออ เห็นเน่สนิทกับไอ้แดนนี่หรือไปไหนมาไหนด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือผมไม่รู้เพราะว่าก็อย่างที่พี่รู้อะผมอยู่กับพี่แล้วเน่มันออกแก๊งไปผมก็ไม่ได้รู้เรื่องของมันแล้วถูกไหมล่ะ
อืม อะกูก็ไม่รู้เรื่องเพราะมันออกแก๊งมาเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าผมก็อยู่แต่กับพี่อะ ผมยังงงอยู่เลยว่าแบบ อะไรครับเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย
อ่าอ่าก็ตามนั้นแหละมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ว่ะมันไม่มีทางอื่นหรอกเอาจริงๆอะ ก็โดนเหมือนเดิมอะ
มึงก็ทำตามที่กูบอก แล้วมึงจะไม่เจ็บตัวไป เสียสละเพื่อคนคนเดียว และอีก3 คนอีก39 คนได้เดินต่อ เชื่อกูเจ็บนิดเดียว
เอาผมไปได้ไหมครับพี่ ถ้าแบบ
ไม่ได้วะ
ไม่มีแบบทางเลือกอื่นเลยครับ แบบให้ผมแบบ เดินประท้วงอะไรแบบเนี้ยครับพี่
มึงก็เห็นมาทำกับพวกกูใช่ปะล่ะ
ใช่ครับพี่ให้พวกผมไปช่วยพี่ก็ได้นะครับแต่แบบ ขอไว้เถอะพี่คือแบบ คือถ้าแบบคนนี้ไปคือ แก๊งพวกผมก็แบบขาดคนนี้แบบ คอยสั่งนู่นสั่งนี่ของน้องครับมันแบบ มันจะเสียสมดุลภายในแก๊งอะพี่
ถือว่าเรื่องนี้กูขอมึงแล้วกัน
ขอได้ไหมครับ
เรื่องเดียว กูจะไม่ขออะไรมึงอีก
งั้นถ้าแบบผมเป็นคนไปเอาศพแดนนี่มาให้พี่อะแบบนี้ได้ไหมครับ
งั้นเอาแดนนี่ให้มาเป็นสัญญาตายได้ปะล่ะ
หรือแบบศพคนในทีซีอะไรแบบเนี้ยครับ
อะทำเอ้ย
ได้ครับได้เดี๋ยวผมลงสัญญาตายไปก็ได้ครับแต่ว่าแบบไม่เอาคนอื่นได้ไหมครับ
ไม่ไม่ถึงให้แดนนี่ทำสัญญาตายค่ะ กับพวก JK อ่ะ ได้หรือเปล่าล่ะ
คือเหมือนบีบให้เขาทำสัญญาอย่างเงี้ยเหรอพี่บ๊อบ
อืมให้เขาทำสัญญาตายกับ
ใช่ปะ
JK อ่ะได้ปะล่ะ
อันนี้แบบยังไม่แบบ ไม่รู้เลยครับว่าจะคุยกับเขายังไงพี่ล่าสุดเขายังทวงบัตรประกันพวกผมอยู่เลย17ใบครับที่พวกผมติดไว้
มึงเอามันมาไม่ได้หรอก เพราะก่อนมึงจะเข้าถึงตัวมันอะคนใน TC มันก็ยิงมึงตายหมดแล้ว มึงเชื่อดิสิ่งที่กูทำอะกูคิดมาดีแล้วเว้ย
ก็
แล้วมันดีที่สุดแล้วด้วย สำหรับทางเนี้ย
เขาไม่อยากมีปัญหาภายหลังถ้ามันมีปัญหาภายหลังอะมันไม่เคยชอบหรอก
แล้วศพคนอื่นนะครับพี่ในทีซีเนี่ยหรือแบบ ที่เมื่อตอน เย็นพี่เขาบอกว่าแบบ เครือข่ายญาติของฟ้าเตอะไรพวกเนี้ยครับ ให้ผมไปหาพวกนั้นได้ไหมครับ แบบ ผมจะทำให้เต็มที่เลยครับแต่แบบ โอ้พี่คนนี้แบบ ผมกลัวแบบถ้าเขาเป็นอะไรไปแล้วแบบแก๊งมันจะแบบ ไปเลยอะครับ แบบ ขอนะพี่
เรียกคนมาทำสัญญาตายเลย
เออผมนะครับ ได้ครับพี่
กูให้คำตอบเดิมว่าคนนั้นเท่านั้น
พี่เจคุยหน่อยเหรอได้ปะ
เอาเป็นผมกับน้องนี่ไหมครับหัวโล้นได้ไหมครับผมให้สองคนเลย
สองคนแรกกับชีวิตเดียวได้ไหมครับ
สามคนเลยก็ได้ครับ ใช่มึงไง นะครับสามคนนี้นะครับผม น้องหัวโล้นแล้วก็เนี่ยครับ
ไม่หรอกเขามองว่าถ้าอย่างเช่นถ้าเสียคนนี้ไป
ถือว่ากูขอแล้วกัน
แก๊งเขาแตกเขาเลยยอมเสียไงเขาไม่อยากให้แบบแก๊งแตก รับอะไรไหมแป๊บนึงครับ
ผมขอพี่บ้างได้ไหมครับ แบบขอจริงๆพี่แบบ กราบเท้าก็ยอมพี่
มึงไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นหรอก
แต่ว่าถ้ากับเพื่อนกับคนนี้มันต้องทำอ่ะพี่ คือถ้าแบบผมไป
เออเอาตรงๆนะพี่
มันยังดูแก๊งได้อะครับพี่
ถ้าผมทำอ่ะแลกกับที่พี่ยอมปล่อยไอ้เนี่ยผมว่าผมทำได้อะพี่เพราะว่า กับชีวิตคนอ่ะพี่
กูเชื่อว่าถ้าพวกมึงแบบมายืนอยู่ตรงเนี้ยมายืนสิ่งที่พวกกูโดนกันอยู่เนี่ยมึงก็ควรจะทำแบบกูแหละ เชื่อกูดิ นี่คือทางที่ดีที่สุดละ
เอางี้พี่ ให้ผมทรยศพวก TC ได้ไหมอะถ้างั้นนะ เดี๋ยวผมเข้าไปเป็นตัวคอรับ TC แล้วแบบ เอาเรื่องมาขายพวกพี่ได้ไหมอะ
อย่า หาคีแรงจัด
526มีกาแฟปะ ขอกาแฟหน่อย
กูขอโทษมึงนะเว้ยแต่กูทำในสิ่งที่มึงขอไม่ได้อะ ส่งตัวเข้ามาเถอะ
เอางี้ให้ผมโชว์ผลงานก่อนไหมพี่ ก่อนที่พี่แบบจะตัดสินใจอะไรเงี้ยครับ แบบให้พวกผมไปโชว์ผลงานก่อนไหมพี่
อืมเด็กมันมีของ
ว่าแบบว่าผมจะเอาศพ TC มาได้คนสองคนไงเงี้ยครับ คือแบบผมยังไม่ได้ลงมือเลยอะพี่
เด็กมันมีของ
จะให้เสียไปเลยมันก็แบบ
ไว้เวลามึง บอกลา แล้วก็ ส่งตัวมาให้เขา หลังจาก ที่ไฟประเทศเปิด ขอให้มึงโชคดีเว้ย
ก่อน ทางเขาแหละเพื่อน นี่มัน
ขึ้นมาพี่บ๊อบขึ้นมา ครับขึ้นมาพี่บ๊อบ พี่บ๊อบ สวัสดีครับ
ทำไมขวัญซิ่งมันไม่ไหวกับจุบุวะ
ขวานซิ่งแพ้เหรอ
เออตรงแม่งอย่างดีแล้วเราซ้อมกับเรา
ว่าทรงตลาดเรารั่วมากกว่า
รอบหน้าจุบุมันโดนเรานะ